ครับวันนี้ก็จะมารีวิวประตูสแกนโลหะนะครับรุ่น TD-800D นะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของทางร้านเลยซึ่งถามว่าทำไมเป็นรุ่นท็อปเพราะว่าจริงๆได้รับความนิยมค่อนข้างมากเพราะว่าสามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่องค์กรเล็กๆจนถึงองค์กรใหญ่ๆได้เลยนะครับเพราะว่ารองรับจำนวนคนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องความเสถียรหรือเรื่องความฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้มาก็ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็มีสเปคยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับฟังก์ชันแรกนะครับจุดเด่นเลยก็คือในเรื่องของการตรวจจับที่ให้มาถึง สิบแปด โซนนะครับซึ่งเป็นการตรวจจับ สิบแปด โซนดังนี้นะครับก็คือลำลำดับขั้นเนี่ยจะแบ่งเป็น หก โซนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับแล้วก็แบ่งเป็น สาม ล็อกนะครับซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับทั้งหมดรวมกันเนี่ยก็จะเป็น สิบแปด โซนนะครับเรียกได้ว่าการตรวจจับเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับแล้วต่อมาก็คือในเรื่องของการแจ้งเตือนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยก็คือในเรื่องของการที่มีตัว แอล อี ดี อยู่ที่เสาทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนก็เป็นการแจ้งเตือนแบบอิสระเลย เวลาที่มีวัตถุเจอที่ฝั่งขวาไฟก็จะแจ้งเตือนที่ฝั่งขวานะครับเวลาที่มีวัตถุมาฝั่งซ้ายเนี่ยไฟก็จะจะจะแจ้งเตือนที่ฝั่งซ้ายนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานค่อนข้างสะดวกเลยเพราะว่าจะสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าไฟเนี่ยขึ้นฝั่งไหนแล้วก็วัตถุอยู่ตรงไหนแล้วก็ตรวจจับซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมานะครับก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับตัวนี้ให้มาที่ขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้วอันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากๆนะครับเพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยสามารถที่จะปรับตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆได้ค่อนข้างสะดวกปุ่มที่มีมาให้เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับก็จะเป็นการปรับตั้งค่าหรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างสะดวกมากๆสำหรับหน้าจอตัวนี้ครับและสำหรับดีไซน์ตัวนี้นะครับออกแบบมาค่อนข้างดีเลยเนี่ยมีเสา มีคานแล้วก็มีหัวนะครับแค่นี้นะครับก็สามารถที่จะประกอบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเรียกว่าเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนย้ายได้ค่อนข้างสะดวกน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากเกินไปด้วยครับครับต่อมาก็คือในเรื่องของจุดต่อปลั๊กนะครับอันนี้ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีมากๆอันนี้ผมชอบมากเพราะว่าอันนี้สามารถที่จะต่อจากด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็ได้นะครับอันนี้เราสามารถที่จะเลือกเลยว่าเราอยู่ใกล้ปลั๊กไหนเราต่อตรงนั้นได้เลยหรือว่าบางคนเดินมาจากด้านบนเราก็สามารถต่อปลั๊กตรงกับหัวตรงนี้ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะต่อด้านไหนเนี่ยเราสามารถที่จะต่อกับปลั๊กได้หมดเลยอันนี้สะดวกมากๆผมชอบมากครับนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของประตูสแกนโลหะตัว TD-800D นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในตัวระบบเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับฟังก์ชันแรกนะครับก็คือในเรื่องของตัว sensitivity adjust นะครับคือการปรับตั้งค่า การระดับการตรวจจับนะครับอันนี้เราสามารถตั้งปรับอิสระได้ถึง สิบแปด โซนเลยนะครับตรงนี้ก็คือกดปรับตั้งค่าโซนแต่ละโซนได้เลย สำหรับแต่ละโซนเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นะครับนี่เราสามารถปรับได้เลยว่าแต่ละโซนเนี่ยเราต้องการตั้งค่าเท่าไหร่อย่างโซนนี้ตั้งค่า สองร้อยห้าสิบห้า หรือว่าตรงริมๆเราไม่ต้องการละเอียดมากเราอาจจะตั้งค่า สองร้อยสามสิบ ตรงกลางละเอียดสุดเป็น สองร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ตรงซ้ายเป็น สองร้อยสามสิบ เหมือนกันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับการตั้งค่าตรงนี้เรียกได้ว่าตั้งค่าเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะครับต่อมาครับก็คือในเรื่องของ security level นะครับตรงนี้สามารถปรับตั้งค่าได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับอันนี้เป็นการตั้งค่ายังไงก็คือในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าเราต้องการที่จะให้ตรวจจับอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็สามารถตั้งปรับตั้งค่าได้อย่างอิสระเลยสำหรับต่อมานะครับก็คือในเรื่องของ working frequency นะครับสำหรับตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าคลื่นความถี่ของโลหะที่เราต้องการที่จะตรวจจับนะครับอันนี้ถ้าเรามีค่าโลหะที่เราต้องการตรวจจับเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามา ปรับค่าตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับค่ามาตรฐานส่วนมากก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า นะครับขึ้นอยู่กับว่าวัตถุที่เราต้องการที่จะตรวจจับคืออะไรนะครับอันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เลย ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชัน the alert time นะครับอันนี้เราสามารถตั้งค่าความยาวของเสียงได้นะว่าต้องการให้เสียงเนี่ยลากยาวไปเท่าไหร่นะครับ อ่าอันนี้ผมก็จะตั้งค่าไว้ที่หนึ่ง หนึ่งวินะครับถ้าเราตั้งค่าหนึ่งวิมันก็จะดังตีดแล้วก็จบถ้าเราตั้งค่าได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่สามวิก็ดังตีดนี่ครับก็คือเป็นความความยาวของเสียงว่าเราต้องการเสียงยาวแค่ไหนนะครับฟังก์ชันต่อมานะก็เป็นในเรื่องของ application scenario นะครับเป็นฟังก์ชันที่ตั้งค่าไว้จากโรงงานนะก็คือมันจะมีทั้งหมดหกโหมดให้เลือกนะครับก็จะมี Electronic Factory นะครับ Airport Entertainment Place High Speed Railway นะครับแล้วก็เป็น Prison แล้วก็จะเป็นแบบ Custom นะครับตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับแล้วก็ ตั้งค่าได้แค่โหมดที่หกนะครับส่วนโหมดอื่นเนี่ยจะเป็นโหมดที่เขาปรับมาจากโรงงานครับก็อันที่ทำให้เวลาที่เราย้ายสถานที่หรือว่าต้องการที่จะแบบใช้งานแบบเร็วๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาตั้งต้นจากตัวฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับอย่างสมมุติว่าผมเลือกเป็น Airport เนี่ยก็จะมีการตั้งค่าจากโรงงานมาเป็นแบบ Airport มาให้นะครับซึ่งถ้าเราต้องการที่จะปรับละเอียดก็จะปรับไปที่ข้อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับว่าแต่ละโซนปรับค่าเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราตั้งเลือกตรงนี้ปุ๊บแต่ละโซนก็จะมีการ fix มาให้แบบตามค่าโรงงานที่ตั้งมาให้เลยครับสำหรับตรงนี้ครับก็คือเป็นการตั้งค่า password นะครับเราก็สามารถที่จะตั้งค่า password ได้เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยที่จะเข้าใช้งานประตูสแกนโลหะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาการตั้งค่าภาษาทั่วไปครับ เมื่อกี้จะมีความยาวของเสียงนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ alarm volume นะครับก็คือในเรื่องของเสียงนะว่าตั้งค่าว่าจะเสียงดังมากน้อยแค่ไหนสามารถตั้งค่าได้มากสุดถึงสิบระดับเลยนะครับ แล้วก็จะปิดเสียงก็ได้นะครับถ้าปิดเสียงก็ปรับเป็นศูนย์ศูนย์ไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของโทนเสียงนะครับเป็น alarm tone ก็คือในเรื่องของเสียงนะครับว่าเราต้องการได้โทนประมาณไหนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีให้ปรับโทนได้ถึงสิบหกโทนนะครับเราสามารถปรับได้เลย ใครชอบโทนสูงต่ำยังไงก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็เป็น auto frequency นะครับอันนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับก็คือเราจะตั้งแบบ frequency ให้มันแบบ auto เลยไหมหรือว่าเราจะ fix frequency นะครับถ้าเราปรับตรงนี้เราก็ ปรับเป็นแบบ auto ไว้เลยก็ได้นะครับถ้าเราไม่รู้ว่า frequency ขนาดเท่าไหร่ดีแล้วก็ปรับตรงนี้ไปเลย เครื่องก็จะเป็นเหมือนกับ cal ให้คร่าวๆว่า frequency แบบแต่ละโซนให้นะครับว่าอันไหนที่เหมาะสมกับการใช้งานแต่ละที่นะครับ มันก็จะอิงกับตัวตัว แอปพลิเคชันที่ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของประตูสแกนโลหะ TD แปดร้อย ดี นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าตัวนี้สามารถสแกนได้ลึกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ test กับวัตถุจริงให้ดูว่า test ได้ประมาณไหนบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประตูแล้วครับก็เดี๋ยวจะเดินผ่านโดยที่ไม่มีวัตถุอะไรอยู่ในร่างกายนะครับที่เป็นโลหะเกิดลองเดินดูว่ามันจะดังแจ้งเตือนไหมนะครับ อันนี้ประตูก็จะไม่ไม่ดังนะเพราะว่าใน ร่างกายเนี่ยจะไม่มีโลหะเลย ต่อมาก็จะลองในส่วนของตัว อาวุธที่เป็นมีดนะครับอันนี้จะเป็นมีดทำครัวนะครับก็เดี๋ยวจะลองเดินผ่านดูว่ามันดังไหมนะครับ อันนี้ชิ้นใหญ่ก็มันค่อนข้างที่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับชิ้นใหญ่ๆ โอเคนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นตัว ที่เล็กลงมาหน่อยก็จะเป็นตัว นาฬิกานะ มาฝั่งซ้ายบ้าง นี่ครับก็จะแจ้งเตือนแล้วก็จะระบุด้วยนะครับว่าอยู่ฝั่งไหนโซนไหนนะครับ นี่ครับสำหรับตัวนาฬิกา เดี๋ยวเราจะลองเล็กลงมาอย่างตัวเหรียญเหรียญห้าบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ นะครับเราจะลองเดินดู เนี่ยเหรียญ อันสุดท้ายนะก็จะเป็นคลิปตัวหนีบกระดาษนะครับตัวนี้ ก็สำหรับคลิปหนีบกระดาษตัวนี้ครับก็ถือว่าเล็กมากๆนะก็คิดว่าถ้าตัวนี้ได้ตัวอื่นก็ค่อนข้างที่จะสบายแล้วครับครับและนี่ก็คือเป็นรีวิวของตัวประตูสแกนโลหะ TD แปดร้อย ดี นะครับสำหรับตัวนี้เหมาะกับใครบ้างก็ จริงๆใครที่ต้องการตัวจบเลยเนี่ยคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์แล้วก็ครบครันทั้งหมดแล้วนะครับใครที่ต้องการแบบว่าตัวที่ สแกนได้เสถียรสามารถสแกนชิ้นเล็กๆได้ชิ้นใหญ่ๆได้ตัวนี้เรียกว่าครบครันในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมาพร้อมหมดเลยนะครับตัวนี้ก็คิดคิดว่าตัวเดียวเนี่ยจบเลยเอาอยู่แล้วก็สำหรับใครที่สนใจประตูสแกนโลหะตัวนี้นะครับสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามทางร้านได้นะครับหรือว่าใครมีตัวอย่างที่อยากจะให้ทดสอบในการที่จะเดินสแกนผ่านดูเนี่ยว่ามันสามารถตรวจจับได้ไหมสามารถส่งมาให้ทางร้านเนี่ยทดสอบให้ก็ได้นะครับหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาเทสสินค้าเองที่ร้านเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับอันนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับ